ไม่ เอ้ย เอาชิบหายจะเมื่อกี้คลิกโคน แล้วไม่เม็ดมันมันขยับวะ เอ้า เขาไม่เห็นด้วยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมคลิกโคนนะทำไมอยู่ๆเม็ดมัน วันนี้เราก็อยู่ในแอปใหม่นะครับหมากรุกไทยขั้นเทพเจอกับคุณกอล์ฟนะ แต้ม พันสองร้อยแปดสิบ กว่า ผมเองผมก็ พันสามร้อย กว่าๆตอนนี้คะแนนสูงสุดประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย กว่านะ ผมยังอยู่แถวนี้อยู่เลย ไม่ค่อยได้เก็บแรงช่วงนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเล่นแล้ว คุณก๊อฟนี่น่าจะเป็นพวกผู้เล่นสายม้าขวาแล้ว ผมกดเจอนะสิบคนนะ เชื่อไหมว่าม้าขวาไปแล้วสิบคนนะ ผมต้องแทงสูงอะ ถ้าไม่แทงสูงสู้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้พวกนี้นะครับเขาไปเล่นในช่วงแปรขบวนน่ะคือ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเดินตามตำรากันแม่นมากเลย ไอเรามันไม่แม่นไง ผมแบบ ผมต้องหาตัวช่วยอะไรแบบเนี้ย <laughs> อ๋อ เป็นคนที่เน้นต่อเม็ดเนาะ เขาแบบเทแบบต่อเม็ดมา โอเคก็ก็ต่อเม็ดก็ต่อเม็ดไป เดี๋ยวเขาโยกม้ามาแก้เบี้ยสูงแล้วกินนะ ขึ้นเบี้ยนะ ก็ตามปกติเลย คือเบี้ยสูงของเรามันหายไปแล้ว แต่ว่าเรายังเหลือเม็ด ฝ่ายตรงข้ามไม่มีเม็ด แต่เขาจะพยายามทำให้เม็ดผมเล่นไม่ได้ อ่า รูปทรงมันจะเป็นอย่างนั้น ต้องเดินม้าใช่ไหม นะ หวั่นใจว่าต้องเดินมา จำไม่ค่อยได้ โอ้ย จะมาบุกตีกันอีกแล้วเนาะ ผมต้องเอาขุนไปบล็อกตรงนี้แล้วมั้งดูทรงแล้ว บล็อกบล็อกนะ บล็อกขุนวะ โอ้โห มันได้อย่างนี้ดิพี่ พี่จะบุกตีแบบนี้เหรอ พี่จะบุกแบบกะแบบทุ่มสุดตัวใส่หน้าขุนผมเลยว่าสั้น เดินไงดีวะเนี่ยเอ้ย ผมว่านะ เอาจริงๆนะ ผมแบบขออนุญาตนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ กราบขออภัยด้วยนะ ที่ผมอาจจะเดินตามคาดหวังไม่ได้นะ ผมว่านะ ขอเล่นแบบคนขี้ขลาดไปเลยดีกว่าละพี่น้อง <laughs> ขอแบบปิดช่อง ปิดช่องน้อยแต่พอตัว โอ้กินเว้ย กินเราต้องเอาเบี้ยกินนะ ให้มันโครงฐานต้องดีก่อน แม้ว่าโคนแล้วจะทะลุมาได้ ช่างหัวเขาเลย ช่างเขา ขอให้เราได้มีชีวิตรอดอยู่ก็พอแล้ว กิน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 แทงกินฟรีกินกินโอเค มาดิวลุย ลุย ลุยไหม ยกม้าจับปุ๊บ เขาขยับขุนมากิน เอาเบี้ยกินกิน ไม่เอาเดี๋ยวเอาเอาแต้มเนี้ยเอาบุกอย่างนี้เลยกว่า บุกบุก แทงกินฟรี อืมกินไหม ดิว ดิวหรือไม่ดิว ขอแค่นี้คุณก๊อฟ ไม่ดิว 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 ไม่ดิวใช่ไหม ไม่ เอ้ย เอาชิบหายจะเมื่อกี้คลิกโคน แล้วไม่เม็ดมันมันขยับวะ เอ้า เขาไม่เห็นด้วยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมคลิกโคนนะทำไมอยู่ๆเม็ดมัน หรือว่าผมคลิกเม็ด โอ้ผมอาจจะคลิกเม็ดก็ได้นะจริงๆผมจะเดินโคนนะแต้มนี้ใครเข้าไป อ่ะถ้างั้นไม่เป็นไรนะอย่างนั้นเลยเราต้องเอาโคนกินเบี้ยล่ะ มันคงต้องไปแบบนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นนะแล้วก็เราพลาดแล้วเขาก็เขาก็พลาดด้วย <laughs> นะแล้วก็ไปกันแบบนี้แหละเราจะอยู่กันแบบนี้แหละคุณก๊อฟต่างคนต่างพลาดนะแต่จริงๆแล้วจะเดินโคนนะถ้าเดินโคนแบบเกมนี้จะเป็นเกมที่สวยมากเดินโคนแล้วก็ บุกทะลวงตีเข้าไปอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเนี่ย กินปั้ง ตามหลักอะนะผมว่าเรายังไม่ต้องรีบกินก็ได้นะ อยู่เฉยๆด้วย ยังไงก็กดหน้าขุนเขาอยู่ไม่ต้องรีบร้อนกินเสร็จม้าเขาจะมายืนอยู่ดี เอาไหมเอาไหมเอาแบบนี้แหละ รูปเกมก็ยังดู เป็นต่อเล็กน้อยนะ กินเขาต้องเอาม้ากินเราโยกม้าขึ้นไปผูกพอดีเป๊ะ โอเคผมมองว่า ผมมองว่าเราควรจะต้องไปกันแบบนี้นะเราควรจะต้องอยู่กันแบบนี้ ผูกกันอย่างนี้ คิดกันอย่างนี้แล้วก็เล่นกันอย่างนี้แหละจัดไปมีอะไรมีอะไรอีกไหมครับคุณก๊อฟ มีอะไรที่แปลกๆโผล่มาอีกไหมเดินขุนอย่างนั้นเหรอ พี่ท่านพี่เดินขุนเหรอ ลุก ลุกตรงนี้ทีนึงเขาต้องขยับขุนลงมา ชิดม้าเรากินเหวี่ยงปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ ดูเดือดเลือดพล่านนะเนี่ยสงครามนี้ไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใครตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะเอาเรือมาเล่นอีกลำละ อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย แล้วมันเขา เขาไม่คุยกับเราดีๆโอ้โหเขาตีอย่างเดียวเลย โคตรเบื่อเลยอย่างนี้ วัดใจไปเลยกันนะ เขาจะเอาเรือมาอีกลำนะอย่างเก่งเก่งสุดเขาลุกได้แค่ตาเดียวลุกได้แค่ตานี้แหละ เนี่ยเก่งสุดของเขาละ เรา ปั้งลุกเขา เอาเรือกินม้า เหนื่อยวะเหนื่อยใจเลย <laughs> เหนื่อยใจอะ โหหนักเหลือเกินว่ะ แม้ว่าเขาจะบันเดอร์จะเผลอแค่ไหนนะแต่ ก็หนักอยู่ดีอะ ลุกเข้าไปปั้ง เขาขยับขุนเดี๋ยวตรวจทานความคิดก่อน กินเข้าไปเปี้ยงเขาลุกเปี้ยงถอยเปี้ยง มองไม่เห็นละมองมองไม่เห็นอนาคตละ เห็นแค่นี้จริงๆ เนี่ยเห็นถึงตอนกินแค่นี้แล้วเขาเอาเรือลงมาลุกผมถอยขุนหนึ่งทีเฮ้ย นาลือโฮโดเดินอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย อะไรของเขาวะเนี่ย ลุก ปั้ง เขาขยับขุนมาที่เดิมกินปั้งเขากินม้า โอเคลุกปั้งตรงนี้เขาต้องขยับขุนมานี่ ปั้ง ได้ไหมตานี้ กินม้ามันแบบ หน้าด้านๆอย่างนี้นะ กินกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยนะ เอ้า โดนกินโคนเออโดนกินเบี้ยมาแล้ว เอา เรือกินลุก เขาต้องขยับขุนหนีช่างมันเถอะนะไหนๆก็ไหนๆแล้วลุยเข้าไปเลยแล้วกันนะ ปั้ง ลุก ปั้ง ไม่ลุก เอาวัดใจกันไปเลย ใครจะอยู่ใครจะไป ลุกเข้าม้าปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ดีมันไม่ดีแต่สุขภาพ ต้องกินต้องกินต้องกินแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเรือลุกผมไม่รู้แหละ <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มา เป็นต่อเฉย เออ ขวัญเอ้ยขวัญมาตานี้นึกว่าจะ นึกว่าจะโดนแล้ว <laughs> จะเดินโคน ไปเดินเม็ด มันมีแบบนี้ที่ไหนหมากรุกไทยนะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม